การเจริญอาณาปนานสติตามในแ่งมหาสติปทัทฐานสูตรผู้ไดเจ้าตัดว่าพิกุตังหลายพิกุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห้กายนากายอยู่นั้นเป็นยังดานอพิกุตั้งหลายในกรณีพิกุไปแล้วสูปาหรือกองหงมัยหรือเห็นบ้างก็าตามย่อมนั่งกูค่าเข้ามาได้หอบตั้งกายตรงดำรลงสติสปอร์นา เจ้าเป็นผู้มีสติให้ใจเข้ามีสติให้ใจออกเมื่อให้ใจเข้ายหี่วโกหูสัตว์ว่าเอาให้ใจเข้ายหวหรือเมื่อให้ใจออกยหี่วโกหูสัตว์ว่าเอาให้ใจออกยหวหรือว่าเมื่อให้ใจเข้าสั้นกหกสัตว์ว่าเอาให้ใจเข้าสั้นหรือเมื่อให้ใจออกสั้นโกหูสัตว์ว่าเอาให้ใจออกสั้นเจ้ายอมทําการฝึกการศึกษาว่า เอาเป็นผู้มุ่งพร้อมเพาะเชิงกายทางปวงจักห้ใจเขา้าเอาเป็นผู้มุ่งพรมเพาะเชิงกายทางปวงจักห้ใจออกเจ,จ้ายอมทําการฝึกหาดศึกษาว่าเอาทํากายสร้างขั้นให้ระงับจักห้ใจเข้าเอาทํากายสร้างขั้นให้ระงับจักห้ใจออกเช่นเดียวกับนายช่างกึง่งหรือลูกมือของนายช่างกึง่งผู้สานานเมื่อเข้าชักเชือกกึง au, ง่งยาวก็ูุชัดว่าเขาชักเชือกกึ่งยาว เมื่อชักเชือกกึ่งสั้นก็หูชัดว่าเอาชักเชือกกึ่งสั้นสั้นใดก็สั้นนั้นด้วยอาการอย่างนี้แหละที่พิกุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห้กายในกายอันเป็นภายในยูเดในกายอันเป็นภายนอกยูเดในกายทางภายในและภายนอกยูเดและเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห้รมอันเป็นเหตุเกิดขึ้นในกายยูเดให้รมเป็นเหตุเสื่อมไปในกายยูเด เห็นทางธรรมเป็นเหตุเกิดขึ้นและเสื่อมไปในกายยุ่แดก็แลสติว่ากายมียุดังนี้ของเจ้านั้นเป็นสติที่เจ้าดำาลงไว้เพียงเพื่อขมหู้เพียงเพื่ออาศัยระลึกที่แท้เจ้าเป็นผู้ที่ตันห้าและทีติอาศัยบได้และเจ้าบยิดมั่นอันใดในโลกนี้พิกุตั้งหลายพิกุซอว่าเป็นผู้มีปุตติพิจารณาเห็นกายในกายยุแม้ด้วยอาการอย่างนี้